สวัสดีค่ะ วันนี้แบรนด์ไพรไทยขอนำเสนอผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม หนังศีรษะ และผิวกาย เป็นแชมพู ครีมหมักผม และสครับผิวสมุนไพรแท้ค่ะ ซึ่งแชมพูและครีมหมักผมสมุนไพรจะช่วยบำรุงเส้นผม และแก้ปัญหาให้กับเส้นผมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหารังแค ผมร่วง ผมบาง ผมหงอก ถ้าเราใช้สมุนไพรไทยอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ ในการผลิตจะมีวัตถุดิบได้แก่สมุนไพรสี่อย่าง ซึ่งประกอบไปด้วย มะกรูด สี่ร้อย กรัม ว่านหางจระเข้ สองร้อย กรัม ขิง หนึ่งร้อย กรัม ดอกอัญชันแห้ง ห้า กรัม เอ็น เจ็ดสิบ สองร้อย กรัม เกลือไม่เสริมไอโอดีน หนึ่งร้อย กรัม และน้ำสะอาด สอง ลิตรค่ะ กระบวนการผลิตมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรก ล้างมะกรูดให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วนำมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ มะกรูดนอกจากจะช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามเส้นผม และอาการคันหนังศีรษะแล้ว ยังช่วยบำรุงเส้นผมทำให้เส้นผมนุ่มสลวยด้วยค่ะ อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องรังแค อาการคันหนังศีรษะ เพราะผิวมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งจะช่วยทำให้หนังศีรษะไม่แห้ง แล้วนำเม็ดออกด้วยนะคะ พอได้มะกรูดที่ไร้เม็ดแบบนี้แล้ว ต่อไปต้องรีบปอกว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้จะมียาง เราจะต้องนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการคัน สำหรับสรรพคุณของว่านหางจระเข้จะช่วยทำให้เส้นผมและหนังศีรษะมีความชุ่มชื้น ช่วยปรับสมดุล แก้ปัญหาเรื่องผมหงอกก่อนวัยได้ค่ะ ทำให้เส้นผมเงางาม แข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่าย และไม่แตกปลายด้วยค่ะ เมื่อตัดว่านหางจระเข้เสร็จแล้ว เราก็จะนำไปล้างยางออกอีกครั้งนะคะ สำหรับขิงให้ล้างทำความสะอาดเอาเศษดินออกก่อน แล้วนำมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ และขิงที่ใช้จะต้องเป็นขิงแก่ โดยสังเกตได้จากสี ถ้าขิงแก่สีจะเข้มค่ะ สำหรับขิงเป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้ปัญหาเส้นผมของคุณได้เป็นอย่างดี เพราะในขิงจะมีวิตามิน แร่ธาตุที่ช่วยบำรุงเส้นผม และช่วยป้องกันผมหงอกด้วยค่ะ และยังช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมทำให้เส้นผมแข็งแรงขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จแล้ว ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ให้นำมะกรูดใส่ลงไปในหม้อต้ม ตามด้วยขิงและดอกอัญชันค่ะ สำหรับดอกอัญชันจะช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำเป็นเงางาม รักษาอาการผมร่วง ผมบางได้ค่ะ สำหรับว่านหางจระเข้เราจะนำไปใส่ในหม้อต้มทีหลังนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ในความร้อนที่ไม่เกิน แปดสิบ องศา เพื่อเป็นการรักษาสารสำคัญที่อยู่ในว่านหางจระเข้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปเพื่อต้มสมุนไพรค่ะ จากนั้นให้นำขึ้นตั้งไฟด้วยความร้อนปานกลางนะคะ และที่สำคัญจะต้องปิดฝาหม้อให้สนิทด้วยค่ะ เพื่อที่น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดจะได้ไม่ระเหยออกไปหมดนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วให้เบาไฟลงและเคี่ยวต่อประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว เราจะใส่ว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ และปิดไฟ และรอให้น้ำสมุนไพรเราเย็นตัวลงค่ะ ตอนนี้น้ำสมุนไพรเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ จากนั้นให้กรองเอาน้ำต้มสมุนไพรไปทำเป็นแชมพูสระผมค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำต้มสมุนไพรเข้มข้น ปริมาณ สามร้อย กรัมค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะนำไปทำครีมหมักผมและสครับผิวค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะไปทำแชมพูกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำต้มสมุนไพรที่เรากรองมาแล้วเมื่อสักครู่ บวกกับ เอ็น เจ็ดสิบ และเกลือและน้ำค่ะ เราจะเริ่มจากผสม เอ็น เจ็ดสิบ กับเกลือให้เข้ากันก่อนนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ ก็คือสารชำระล้างทำความสะอาด ที่ทำให้เกิดฟองค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สำหรับเกลือที่ใช้จะต้องเป็นเกลือป่นที่ไม่ผสมไอโอดีนนะคะ เพราะถ้าใช้เกลือผสมไอโอดีนแล้ว จะทำให้แชมพูของเราไม่มีความข้นหนืดค่ะ ให้เราคนผสม เอ็น เจ็ดสิบ เกลือและน้ำสมุนไพรที่เราต้มไว้ โดยทยอยใส่ทีละน้อยจนหมดนะคะ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไป น้ำที่ใช้จะอยู่ที่ สอง ลิตร ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากันดี แล้วเดี๋ยวเราจะพักให้ฟองยุบ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างที่รอ เราจะไปทำครีมหมักผมและสครับผิวกันต่อเลยค่ะ โดยเราจะนำสมุนไพรต้มไปปั่นให้ละเอียด และจะได้ออกมาเป็นครีมสมุนไพรที่มีความเข้มข้น จากนั้นให้กรองเอาแต่น้ำออก จะได้ครีมหมักผมที่มีความเข้มข้นของสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับกากสมุนไพร เราจะเอาไปทำเป็นสครับขัดผิวค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วค่ะ กลับมาดูแชมพูสระผมที่เราพักให้ฟองยุบต่อนะคะ เราจะเห็นว่าฟองยุบหมดแล้ว สีสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ครบทั้งสามอย่างแล้วนะคะ นำไปบรรจุได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้เราจะได้แชมพูสระผม ห้าร้อยมิลลิลิตร ห้า ขวด ครีมหมักผม ห้าร้อยมิลลิลิตร หนึ่ง ขวด และสครับผิว ห้าสิบ กรัม สาม กระปุกค่ะ รีวิวจากผู้ใช้จริงค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อ หาซื้อได้จากตัวแทนจำหน่าย ห้างสรรพสินค้า ร้านโชห่วย ร้านสะดวกซื้อ หรือจะเป็น Facebook Fanpage ไพรไทย Official และ Official Line แอดไพรไทยนะคะ